ฝุ่น PM2.5 ถือเป็นภัยร้ายที่ไม่ควรละเลย สาเหตุสำคัญที่กระตุ้นให้ฝุ่น PM2.5 กลับมานั้น มีอิทธิพลมาจากสภาพอากาศที่เริ่มนิ่ง มีการเผาไหม้ และการก่อสร้าง การจราจรที่แน่นหนาในบางพื้นที่ ซึ่งเราต้องคอยเฝ้าระวัง
สวัสดีค่ะ พบกับ BCOSMO ในช่วงเตือนภัยเตรียมรับมือกับฝุ่น PM2.5 ที่จะกลับมาอีกครั้งนะคะ เราต้องควรเตรียมความพร้อมรับมือป้องกันและดูแลตัวเองค่ะ เริ่มจากการหาซื้อหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่น PM2.5 ได้ค่ะ ซึ่งตามท้องตลาดก็มีหน้ากากอนามัยหลากหลายรูปแบบ แต่รูปแบบไหนที่จะสามารถป้องกันฝุ่นที่มีขนาดเล็กเท่ากับ 1 ใน 25 ของเส้นผมได้นั้น เราต้องไปขอคำแนะนำจากผู้ที่สามารถให้คำปรึกษาเราได้ดีกว่าค่ะ ตามแบบมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเตยพอดีว่าแหม่มกำลังมองหาเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยอะค่ะอยากจะสอบถามนิดนึงว่าทางร้านนะคะมีหน้ากากอนามัยกี่รุ่นคะ
ค่ะทางร้านก็จะมีทั้งหมด3แบบนะคะก็จะมีแบบผ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบใช้แล้วทิ้งค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะและแบบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแบบ N95 ค่ะ
แล้วสามแบบเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงคะแต่ละตัว
ค่ะแบบผ้านะคะก็จะเหมาะกับการป้องกันฝุ่นละอองทั่วไปนะคะแล้วก็สารคัดหลั่งเช่นน้ำมูกแล้วก็
อืม
น้ำลายค่ะในการที่เราไอ
อ่า
จามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วแบบที่สองค่ะ
ค่ะ แบบที่2ก็จะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะคะก็จะใช้งานคล้ายๆกับแบบผ้าเลยค่ะแต่ว่าจะข้อแตกต่างก็คือสามารถกรองแบคทีเรียได้
อืมก็จะเป็นรุ่นนิยมเลยเนาะ
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็แบบที่3นะคะก็จะเป็นแบบ N95 ค่ะที่ป้องกันฝุ่นละออง 2.5 ค่ะ
อืม ค่ะดีเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้แหม่มกำลังอยากได้หน้ากากที่มันป้องกันฝุ่นละออง2.5ค่ะค่ะแล้วสองรุ่นเนี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงคะคุณเตย
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นรุ่นแบบมีวาล์วแล้วก็ไม่มีวาล์วนะคะค่ะ
อ๋อค่ะ
การใช้งานก็คือขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่อะค่ะว่า
อืม
หายใจสะดวกไหมเพราะว่า
ค่ะ
หน้ากาก N95 อาจจะมีความหนาแน่นนิดหนึ่งค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าจะได้ป้องกันได้ดีด้วยเนาะอ๋องั้นแหม่มขอเลือกแบบมีวาล์วหนึ่งชิ้นแล้วกันค่ะ
ได้ดีค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่
ค่ะ
คุณแหม่มควรที่จะใช้ควบคู่กันด้วยเพราะว่าฝุ่นละอองก็ เข้าทางระบบทางเดินหายใจของเราใช่ไหมคะก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ล้างจมูกค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจ
อา แล้วแต่ละแบบนี้มันแตกต่างแล้วใช้งานยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วการใช้งานก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะอันนี้ก็จะในรูปแบบของไซริงค์นะคะแล้วก็มีจุกล้างจมูกส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดล้างจมูกเลยค่ะก็สามารถใช้งานเหมือนกันค่ะอันนี้ก็โดยการบีบ
ค่ะ อืม อันไหนจะใช้งานง่ายกว่ากันคะถ้าเกิดแหม่มเอาไปนำไปใช้เองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้งานง่ายๆเลยก็จะแบบ ไซริงค์ค่ะก็หาซื้อได้ทั่วไปด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋องั้นดีเลยค่ะ นอกจากว่าเราจะได้อุปกรณ์ป้องกันเป็นหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ เราก็ยังจะได้อุปกรณ์ตัวนี้ที่คอยชำระล้างสิ่งสกปรกด้วยเนาะ เพราะว่ามลพิษโอ้โฮมีรอบด้านเลย เดินไปทางไหนก็เจอแต่มลพิษเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นขอบคุณคุณเตยมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะแหม่มก็ได้อุปกรณ์ที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้แล้วนะคะ ตามที่คุณเตยได้แนะนำมาเลยค่ะ มีอุปกรณ์ล้างจมูกนะคะ แล้วก็หน้ากาก N95 ค่ะ นอกจากมีอุปกรณ์ที่สามารถป้องกันฝุ่นในเบื้องต้นแล้ว ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์เพื่อสุขภาพนะคะ ติดต่อ BCOSMO ตามช่องทางได้หลังจากจบคลิปนี้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะผมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ